สวัสดีครับ สืบเนื่องจากคลิปที่ได้ไปดูต้นไม้นะครับเลยไปดูว่าต้นไม้ที่เราไปดูนั้นน่ะ เราไปดูมาเพื่อทำอะไร เดี๋ยวพาไปชมกับพระอาจารย์เลยครับผมโอเคครับ อาจารย์อาจารย์ครับ
อาว่าไงเอ่ย
พอดีบอกท่านผู้ชมว่าเอ่อสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ได้ไปดูต้นไม้
อะฮะ อืม
เดี๋ยวพามาดูว่าที่เราไปดูวันนั้นเนี่ย เราจะมาทำอะไร
อ๋อตอนนี้ก็กำลังเอ่อปรับหน้าดินให้เรียบร้อยเพื่อที่จะลปลูกต้นอโศกอินเดีย
ครับ
นะให้เป็นอ่าแนวรั้วของวัดด้านทิศเหนือ
ครับ
นะตลอดแนวยาวกิโลหนึ่ง
ครับ
ต้องใช้อโศกอินเดียประมาณเอ่อสามพันต้นน่ะ <laughs> ขั้นต้นเนี่ยก็คงจะเอาปลูกตรงแนวคูตาก่อนนะเพราะเผื่อไม่ทันหรืออะไรอย่างน้อยเราจะได้บังบริเวณแนวคูตาคารศาลา
สองสามพันต้น ครับ ครับ
นะฮะอืม
ก็ความสูงก็ประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตร
อ่าประมาณสองเมตรเนี่ยสองเมตรเลยใช่
ก็ประมาณสองเมตรเลยก็ถือว่าสูง
สูงใช่ก็ให้ต้นมันแบบว่าเอ่อโตแล้วที่จะแบบว่าไม่ต้องคอยระวังเรื่องเรื่องหนอนเรื่องอะไรอย่างนี้
สูงอยู่ครับ ครับ
นะเรื่องของต้นไม้ก็มีมีคนจาคะมาแล้วนะส่วนหนึ่งนะพอสมควรแล้วก็ที่จะจาคะมาอีกก็มีนะเอ่อก็ต้องขออนุโมทนากับทุกๆจาคะสมทาที่ได้ทำช่วยกันทำนะอ่าตรงนี้ก็ทำเป็นแนวรั้วของวัดตลอดฝั่งทิศเหนือนะอ่าเราก็จะได้มีต้นไม้เพิ่มขึ้นร่มเย็น
ครับ ครับ ครับ
นะอ่า
ครับผม
นะก็ฝากอนุโมทนากับทุกๆคนนะน้องทั้งสองนะอ่าวัยรุ่นของเรา
ครับ ครับขอบคุณครับ <laughs> ครับ
<laughs>
แล้วกราบอาจารย์ครับวันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ
อ่าฮะ อือฮึ
เดี๋ยวขออนุญาตไปส่งท่านผู้ชมก่อนนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับก็ขออนุโมทนากับทุกจาคะนะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมจาคะนะครับในการปลูกต้นไม้ในแนวขอบรั้วตรงนี้นะครับก็ยินดีนะครับอนุโมทนาครับ
ได้ได้